เรื่องการล้างหม้อครับเอาหญ้าถูเลยหญ้าอยู่ในน้ำ ไป สุดยอดรวดเร็วทันใจแป๊บเดียว
นั่งลง
เราว่าเลี้ยงกัน ดูสารที่ลาว
<laughs> เทิงเถียงเบิ่งบ่ได้สุดยอด
บอกควัน
จักมากบ่มาครับเบิ่งเจ้าของเพิ่นแล้ว
ครับไปกินกับซุปหน่อไม้ส้มครับเดี๋ยวโชว์เองซุปหน่อไม้ส้มมื้อนี้เดี๋ยวให้น้องเฟย์เป็นคนมุกหมอปลา ต้มปลาก่อนช่วงนี้
โอ้ยมันบ่คือ
เรียกเรียกช่วยกันกัน
ฟาด
บาดง่ายหน่อย
รอบแรกโอ้โหไม่เอาขี้เงียเนาะ หายไปอยู่
นี่จะมาเข็งอันนี้เปลือกคอปลาดุกย่างเดียวอยู่นี่
เอาเลย
อื่นเศร้าเพียบ
มา
ต้องบอกหอยเห็นบ่
มันกำลังลงป่ามันจออยู่หนาทอน่ะอีหลีเลยมันบ่ลงมีโตทอนบ่แม่นน้อยได้บ่คอน่ะตัวปน
นี่
2-3 ตัวก็อิ่มแล้วน่ะ
จับมา
เดี๋ยวเสิร์ฟเราให้น้องเรียกปลาด้วยกัน
ต้องเรียกดอกเอาแตะป่าซะกัน มันขึ้นมาดอกมันหันใจบ่ออกก็แล้วกันหลังใจ มันจะถึงเบ็ดใส่ละสงยานมันเฮียหรอ ถึงเบ็ดเม็ดตัวนึง
โอ้มันสวบแห้งเนี่ยช่วงหนูนอนผู้เดียวอยู่นี่
สุดยอดเลยหลีอยู่นี่โอ้ดมสมบูรณ์ครับ
โอ้ยได้ปีละ5-6 ถุงตลอด
ปลาแดกปลาหน้าเนาะ
โอ้กูเฮ็ดเป็น
สุดยอด บอทำเลหน้าดีโว้ยยังเห็นว่ายากดอกปลาแดกนะ
ใส่เกียร์ก็ใส่ถุงเดียว เฮ็ดสมปลาน้อยไว้อยู่สมปลาจ้อมมา
แมนแมนให้คักนะ
เอาเฮ็ดไว้แล้ว จัดไว้แล้วไปส่งเกี่ยวเขาพอดีเลย แบ่งอูนามิดีๆเลย
นี่เนาะ
หั่นบักเขือ
ปล่อยลง
ซิ่วแล้ว
ปลาดุกเลยนี่ปลาดุกปักมือเลยน่ะ
จะไปบอกกันหรอ
มันมีเงียงบ่ตัวน้อยทำนี่
เบิดศาสตร์
มี
เอาไหม
ก็มีไม่แต่
กันบ่
มาเศร้าใช่ไหม
สัญญาตญาณของมันล่ะ
เออกันนี่บ่
โอเคหลดแล้ว
อ๋อมีครบเบิดเลยปลาดุกปลาคอน้อยปลาเข็ง
อันนี้ซิวอ้าว
นี่แมงอันแมงเอาไปออมเมื่อกี้ย้ายถึงแมงไข่หลังตอนมันมีไข่
เนี่ยมันข้าวสารตึง
แมงข้าวสารนั่นล่ะแต่มันไข่มันจะไข่อยู่หลังเป็นแผงใช่ไหม
แมงชลบุรีตึง
ถนนข้าวสารบ่
แม่นอยู่บ่
จักเดียวอันนี้เขาจะ
ขอทานนี้
บ่
กินสดๆเลยได้ครับมื้อนี้เอ้า
โอ้
โอ้ยลิ้นแล้ว
บ่กุ้งมีได้ล่ะ
เดี๋ยวจะเอาไว้กัน
<laughs> เอาเดี๋ยวลิ้นเราก่อนนั่น
มีกุ้งไม่ได้ล่ะ
วะปลานี่ละเขากินปลาซิวไหม
โอ้ยโหดโหดไปกินเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
แม่ข้าวสาร
ไม่เห็นบ่ในคลิปเขาตักกันถ่ายกันกินมีโตทอด2 3 นิ้วโป้เนาะยำหัวกบกับกบกับแม่
โอ้ดีการนี่นะ ขนาดเอาขึ้นไปมันยานมอนค่อยไปนะ
แม่ใช้เส้นแก้วเลยประเทศนี้
ปล่อยปลาดุกหน่อยยังสิก็บ่ปล่อยลงไว้กัน
ปล่อยให้หยัง
เดี๋ยวไปหาแก้วเครื่องเถียงครับ
มีบ่ทางหุ่นก็เปิดโอเพนมันไม่ไปแย่งกันนั่นสงสาร
กันไปเลย
เบิ่งครับเถียงหน้า
กัน ปล่อยไปเลยจ้อยกับว่านี้
ติดบ้าน
ไม่กินน้ำนี่เนาะปลาออกจากนี่เนาะ
ไปหาไหมแก้วไหม
หน้าหมอเฉย
หน้าหมอมึงอ่ะ
นี่ ไปหาเราเรียกปลากัน
โอ้เดี๋ยวลงมาอีกวะ
บอกนะครับ
นี้แล้ว นอนละนี่อยู่ ผมมาใส่เนี่ยอ๋อน้องการกินก็สดโลดปุ่น
อ๋อ เอาสลัด ยังสั่นคืออยู่
สุด
เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วหยังจิ้มกันแน่เนาะ
แงน
ยังคือ
ปล่อยลงสายเรียกบอกหอย ไปกินนาเลี้ยงอีกกับบอกหอยด้วยเฮาปั้น
หยังได้ดังมาบางยานควนหินหินอยู่ ย่านทาโดนละ
นะ เอาไปกินนะ
เดี๋ยว ทิมเด้นี่
บ่บอกหอยนะ
บ่
ปล่อยน้องๆปล่อยน้องๆ
มาพี่กัน
โอ้ได้การนี่วะ
โอ้เกี่ยวผมมีแต่ปีกน้ำ
แม่ให้ยายไว้นำ
ไม่
แมนป่าน้อยปล่อยลงหนองคือเก่าจังบ่
บ่ได้ปล่อยป่าเลย
บ่
ปล่อยบักหอย
โอ้
ไปได้กิน
สุดยอดมากครับนี่แหละวนเวียนเขากินแต่ป่าที่เขากินแล้วก็ปล่อยลงหนองสาคือเก่า
หลังมันก่อน พีบอยู่ยังเนาะ
เรายำได้อยู่นี่กันเลย
หนองมันหน่อยเลยครับนี่เดี๋ยวต้องเว้นมาจากมืออยู่ตอนนี้มาช่วงเกี่ยวเขาจะมาไทยเบิ่งครับ ช่วงนั้นแหละที่ล่าเบิดหนองเลยช่วงนั้น
ไป
มันว่ากระติดน้ำเนาะ
โอ้ย
ลงมือเลย
ยอด
ที่โดดดี
พูดเลย
ต้องเหม็นว่าหุ่นแม่นแล้วหุ่น
มาจาก
ห่วยเสียงปกๆอยู่เนาะมื้อนี้
ส่องไฟอยู่หุ่น เออ
ขึ้นแห้งหึ่งเลย
<laughs>
วัดมื้อ ช่วงกูมาก่อนอยู่บ่
เอาพ่อ หมกหมอพอแล้วพอแล้วพอแล้วปล่อยลง
ว่างเลย
ได้อยู่บ่
หนึ่งชีวิตเลี้ยงไว้หลายชีวิตอยู่ดิ
บ่ นี่ครับ คติประจำการอยู่หาอยู่หากินครับขาชีวิตเพื่ออยู่รอด
เกินดีกว่าขาดแต่ว่ามันขาดแล้วมันบ่เกิน
มึงหอยจูบดึกดำบรรพ์ครับ
มันหิวเลยครับ
ป๊อดหน่วยใหญ่ดีว่ะเก็บเด้อปะทินเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเอานี่ละ
มีอยู่เด้ ยังว่าอยู่มันต้องมีอ่ะ
ไปออมสดๆเลยกินงมขึ้นมาละไปเค็งไปเค็ง
เข้าเจ้าต้องค้นใส่หม้อ
อ๋อปลาบักหลายนึง
เดี๋ยวคันอ้อมหอยอิหยังถนัดอยู่
มึงนี่แม่นอีหลีล่ะเดี๋ยวมื้อนี้โซ่เองก็ได้ซุปทำไมสม
เดี๋ยวอ่ะ
ไงอีหลีเก็บไว้ละบ่ต้องเอาทิม
บ่
เออไว้แต่ร่วมมื้อหน้า เผาก็ได้หอยจูบมันกินกับ
มันก็ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันคน
นะครับ
ยังไม่ไปหรอกครับ
หลายครับปล่อยไปต้องปล่อยแน่กินแน่ล่ะ
ลงไปรถ
เดี๋ยวมุกหมอโชว์
พูด
จิ
มันกำลังลงยานไหมผมยืนยังอยู่
นี่ครับ มุกหมอแบบบ้านๆฝีมือน้องเป๋ครับป่าหน้าพร้อม สุดยอด
ไปหน้าน้องพร้อมนะ
เออ เต็งน้ำใส่ป่าหน้าอย่างเดียวเลยมึงนี่
ไปอยู่เตียงเทน่ะ
<laughs> ไปหาเกี่ยวมาก่อนไปงานไปหาเกี่ยวเครื่องมากัน
ได้
เอาแขนเนาะ
บ่
แม่นบ่
ทำนี่แล้วเรา
อยู่ไส
อ๋อเดี๋ยวคอใหญ่ตอนเช้าว่าซั่น
ทานสลา
มีแก้วมันบ่นี่
บ่ ไปหาไป นี่ครับล้างหมอมาเรียบร้อยเบิ่งป่าครับอาทิตย์นี้โชคป่าได้หลายบันได
เด้ออยู่ในถุงยางมันยังมันออกมาอยู่ครับ
เอาตัวจำเนียงกินมาเบิดออกนี่ ว่าเขามีเมนูซุปหน่อไม้ส้มอยู่
นี่ให้เพิ่นน้ำ
บ่ จังแมนจังยามเมื่อให้ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งบ้านพ่อแม่นกเป๋ หลายครับฐานะ เขาเจ้าได้หลายเขาเจ้าก็เอาไปเฮ็ดกินบ่เบิดเขาเจ้าก็เฮ็ดปลาแดก สุดยอดมากครับฤดูนี้ ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วก็มีป่ามันขอนครับน้ำมันแห้งบกนี้ มันก็หนีตายมันก็แล่นลงน้ำต่ำมาที่นี่เขาเจ้าก็เอาแยงตรงไว้เขาตรงมาที่นี่ แต่ฤดูหนามันก็บืนขึ้นมาไหม
ระวังลากเด้อ
มีหลอด
อัน นี้น้องนี่สิลงน้องสาเลยครับน้อง
มันหลอดเพื่อนไปมันสิมีโพงอะไรอยู่นี่
แต่สมัยก่อนนี่ถ้ามีสมวกนี่มาซองแป้งที่กระซับเอาเลยเด้สมัยก่อนนี่
มันหลอดหูนี่
โอ้หูหัวลง
มันหลอดต้นไม้ไป
มันมีหมองมันมีบ่อซึมมันเลยลงไป
มันกันนะ น้ำยังไหลอยู่มันจะไปอยู่น้อง
เป่งอยู่บ่นี่
จนเบิดผลยังสิหลายป่า
บ่
อันนี้มันยังหลายอยู่
โอ้ยมันก็ไปหากินหมองใดก็อยู่เนาะ
เนี่ยมันยังเสืออยู่นะน้ำพันเราหนีจากมันอยู่
งานมันบ่คิดว่าน้ำสิเหี่ย นี่ครับทางนี้ก็ใส่แยงมาอีกแล้วก็ลงมาก็ติดแยงแหละครับ
อันนี้ปลาเบือนครับยังปลาเบือนอันนั้นปลาลง
บ่ โอ้คุณ
มันเบือนมันเบือนข้าม
บ่ท่อไต้อยู่คุณบ่
อันนี้ปลาบืนบ่นี่
นี่มันจะเบือนข้ามมานี่พวกปลาดุกข้างในเหรียญ
โอ้โห ตัวใหญ่เดี๋ยวปลาเบิ่น
แมน พวกนั้นบ่ลงกันแล้วกันตั้งแต่
อันนี้มีแต่ปลาคอเด้เดี๋ยวมึงยัน
น้ำ บ่แม่น
ตะขอ
ได้อยู่นี่เอาขึ้นมาย่างแหมอบเกลือแหม ยกเบิ่งกันแล้วกัน
ตัวนี้บ่เดี๋ยว
ยกเบิ่งก่อน
มีอยู่เหี่ยวคนอยู่ในโรงเรียน
ชมมันครับ
นี่
โอ้
ทำอีเลียดอยู่โอ้ไม่ค่อยใหญ่ครับ
แต่ว่าก็มีแต่รุ่นเท่าขึ้นใครก็ติดอันตรงอยู่
ครับครับ นี่
แข็ง
เลยบอกโอ้นี่บ่สนมัน
นี่ละเขาขอนไว้ซ้ำนี่ละ
มีอยู่หลายตัวดิ
เดี๋ยวมาก่อนจังย่างไหมให้มันลงไงก่อนนะโอเค
บ่ เดี๋ยว เขาขึ้นเดี๋ยวจุ๊บเขา
ถ่ายเบามาก่อน
เอาจุ๊บเขากัน
โอเคครับผม โอ้ เราได้รถแรงมา
ฮะ เฮ็ดเดี๋ยววันเฮ็ดดอกให้
เดี๋ยวเฮ็ดดอกทำการเบลเขาก่อน
เพิ่นเฮ็ดดอก เอาเขากัน ย้ายหนึ่งไว้ทิพย์เมาโง่ให้กิน
โอ้ เบอร์7ครับ
ฮะ
มาเร็วเด้อ หมอล่ำขึ้นแม่ทางคุณบัดต้องเกี่ยวเข่าครับ
เขียงกับงัดแป้นเขียงมากครับ
ยายนะครับ
พร้อมจะประกอบอาหารแล้วที่น้องปีเฮ็ดมกหมอครับตอนนี้ผมมีซุปน้ำมันสมก่อน เอาไทย เป็นอยู่บ่ไทยจะไทยเอาคนไหมไทยเอากับเขาไหมตั้งไว้บ่
ตั้งไว้นะ
ไทยละใส่กันสักก่อนช่วงนี้
บ่
เอามาที่เรามาก่อน
เอานาอยู่บ่
เอาอาหารสักก่อนโดนๆสักก่อนนะคน
บ่ คือบอกสามมาใช่ปะ โอ้ยเจ็ดมาใช่ คนเจ็ดโจร
เดี๋ยว อันนี้มันเบิดวะ ไทยรวบกันด้วย
ครับ ชาร์จนะครับบัดนี้ ขั้น
มาที่นี่
ตอนแรกได้ดิชาร์จ
ตอนแรกครับที่นี่
ตอนที่สองเลยนี่ ยามันชาร์จแล้ว
นิ่งๆเอานิ่งๆ
เห็นตรงงามเลยเห็นคนพาผมแหละ
นี่ครับกีพริกมาแล้วครับ แต่ขั้นแรกเขาต้องตำง่าก่อนครับ ถ้าแม่สอนตำแล้วตักออกไว้ด้วยครับ
พักไว้ก่อน
พักไว้ก่อนตอนเขาต้องตำมันหอมก่อนขั้นแรก
ครับ
จำมาจากยายตึงนะครับว้ายสากแม่ งามแท้
พอดีมือสำหรับคนไทยใส่คนไทย
<laughs>
ฝรั่ง
เจ้าเข้าไป เร่ง งาเพชรกับเขาเดี๋ยวไอ้บ้าวลงมากินน้ำกันครับ ทีมงานเดี๋ยวก็ลงมาครับ
โอ้หอมครับครับหอมครับนี่ มีกินนี่เรียกันอยู่
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะหอม
ผักก็หอมกินกับขัวเป็นตัว โอ้ฝีมือเลยตัวนี้อันได้เฮ็ดจักเทียจักเทียนี่สุดยอดอีหลีครับ
ตั้งใจนะครับ
เพิ่นนี่ จักกี่ซ้ำไหนครับหาเบิ่งตอนซิมมันสิวางไหนนะหารอบบ้างครับ
รอเบิ่ง แซ่บมากอย่างเดียวอ่ะ
เสียบยากเดียว
ต้องพักออกมาไว้ก่อนนะครับ
จานก็มีล่ะ
เอาใส่สูตรแม่มาก่อนเอาจานมา
ครับล้างของยาเนี่ย จักหลอนมาหลอน
ซ่อนเดี๋ยวไปที่นี่
<laughs> มี
ออกมาแล้วแม่
โอ้ยต้องไปล้างเหมือนกันเด้
ไปล้างก่อนผมมีส่วนต้องทำงานบ่ไรมันบ่ออกเห็นบ่น่ะ
เก็บทั้งหมดนี่เนาะ
อันนี้ครับซุปหน่อไม้ส้มต้มมาแล้วครับหน่อไม้ส้มเฮา หน่อไม้ส้มยายตึงครับเฮ็ดประมาณเดือนหนึง พอดีแซ่บ รอเบิ่งครับบรรยากาศทุ่งนา ยามเบ็ดยามป่าลงตรงแล้วมานั่งกินข้าวกัน
นี่กี้หกกี้ใช่ไหมที่
สุดยอด ไอ้บ่าวกำลังแบบกีตาร์อยู่ครับเดี๋ยวก็ออกมาสงกรานต์ก็ไปเอาข้าวเหนียวอยู่ข้าวเหนียวฮ้อนๆอยู่บ้าน กินกับผักสดๆนี่ผักเมียงเนี่ยอะไร เยอะแยะครับ
เอาปีบ่
ฮะ
เอาปีว่าให้ปีเป้า
เอาปีมาเป่าโซ่กันนะ ให้ขึ้นฮอดบรรยากาศบ้านเฮากันนะ บางซ้อนมาแล้วก่อนที่แรก
มาหลอนซ่าเอาด้วย
หาหมกตั้งดีกว่า
สั่ง
จังได้เฮ็ดต้องกัน
นี่แหละบรูไม่กัน
ตั้งกล่องดีกว่าครับยังเห็นน้ำกัน เป๋จังได้ไปหานั่นหานี่มา กับตัก
มันเป็นหลอดง่ำ
ตักง่าวก่อนครับตำไปแต่ตักออกไปก่อนเพราะว่าคันตำพริกมันสิบ่แหลก ครับ เอาพริกลงไปครับที่นี้ พริกสองใหม่ใส่เบิดเลย ตำครับที่นี้ บรรยากาศกินข้าวปลาทุ่งนา มักอยู่แล้วครับบ่ได้ว่าแฟนคลับขอมาครับแต่ก่อนเฮ็ดแบบนี้ประจำครับแต่บ่ค่อยมีเวลาลงตัวกันทุกคนมีภาระ ก็เลยโดนๆยังได้เฮ็ดคลิปกัน แต่อยากให้มาซิมน้ำครับมันสิบรรยากาศดีสุดๆเลยที่หนึ่งเลยครับกินข้าวปลาอยู่ทุ่งนา ตามบักพริกกี มาแล้วปีเฮาครับอาทิตย์นี้ปีบ้านทุ่งเฮามาแล้ว
รอรุ่นกันมันสิดังบ่
ดังบ่ดังนี่ผมก็เฮ็ดดังเลยเดี๋ยวเกี่ยวข้าวปีนี้เฮ็ดให้เบิ่งใหม่อีกครับ
เกี่ยวเขามันยังโล่งอันนี้มันหนา
เอ้ยมันก็ซ้ำเก่าละมันก็ล้ำใหม่
หมาเกี่ยวกันนี้
เรียบร้อย
จัด
แต่ลมโอ้ย บ่ผ่านบ่ผ่าน หั่นหอมแดงให้
แม่งตายสิ
นี่ครับหน่อไม้ส้มต้มมาแล้วหน่อไม้ส้มยายตึง หน่อไม้ส้มมัน
ขวด
ไม่บ่เฮ็ดเองต่อไม่น้อยใหญ่ไหมเพิ่นไผ่ตรงไผ่จีนไหม
มันคู่อย่างเหรอ
เฮ็ดพอดีอิ่มครับมันหลายโพดเฮ็ด
มันหอมบ่มาลังกัน ไม่ว่าเขาเฮ็ดจีบ่ค่อยดังใส่หอมนี่บ่
ครับแนวสิอิ่มขาบเขาวันนี้
งูลม หนาวครับมาเล่นเพื่อน
หนาวเริ่มหนาวเลยครับเบิ่งเสียงลม อันตรายแล้วไผบ่มีครูตอนนี้ต้องรีบหาเลยครับ
มันเกือบเลยสิ
มันเกือบจริงแล้วก็ยังมีครู ครับ สี ซุปแค่นี้พอครับ
นี่ที่อย่างนี้
แกะเนื้อปลาที่ย่างมากครับปัจจุบันท่านหอย เอ๋มาเทียไหนก็นะ
ลงตรงอย่าง
ผู้ถนัดเลย เดี๋ยวให้น้องเขาซอยครับ
มัน
เพราะยังดอกมือสั่นท่านเราท่านเราพ่ออยู่
งั้นดอกเฮ็ดบ่เป็นกับว่าเนี่ย
แกะเนื้อปลาซื้อได้ไหม
บ่ยาก
เดี๋ยวถือเป็นคนไทยมันยังไง แล้วผมจะเป็นคนปรุงอยู่แล้วครับแต่ล้มทิมรสชาติหมด มีแบบหักหลายไหม
บ่เอานี่มันออก
โอ้มันจะไล่กันเลยบ่
มันเก่าแล้วมันติดกัน
มันปลาเสียแข็งมากครับมันสดอีหลีมันหนีห่วย เราสดอยู่เดี๋ยวเบิ่งเกล็ดมันนี่มันทันแบบว่าปันใด
ทำกัน ครับหอยแมงภู่ขายน้ำบ้านเหรอครับ
งาน โอ้มันสดอยู่นี่
ใหม่จากรถสดจากทะเลเขาว่า
3 โล 100ว่ะ โอ้ยนี่แหละมันแสบน้ำใส่ป่านี่นะครับ
มันลงตรงตัวโอ้ย
ตอนขันเขาบ่มีป่าทู่เขาเอาป่าตรงก็ได้เมื่อกี้ต้มใส่น้ำปลาแดก แล้วก็มาแกะแต่เนื้อมันถิ่มลงแซ่บเพื่อนครับ อันนี้เขาว่าสิเฮ็ดแบบเมนูง่ายๆบางทีบ่ได้ปลา แต่มื้อนี้เกินคาดปลาลงตรงหลายอีหลีหวังหน้าบ่มีแล้วกบมันสิใส่จั่งใดก็บ่ติดครับเบ็ดกบอะ คันบ่ไปซื้อกบมาจากตลาดมาใส่เฮ็ดคลิปจังสิได้กินแถวนี้จังสิได้เบิ่ง
นี่ใส่อยู่นี่เห็นตัวลงไหลตัว
บ่กินเบ็ดมีอยู่ต้องบ่กิน
บ่อยู่ มันมีผู้ใดมาใส่คนหรอกอยู่นี่ มันสีแล้วบ่
แม่น
สูตรผู้ใดเกาะ
นี่ละสูตรคิดเองนี่นะครับผมคิดเอง
แต่ว่าได้เทียแรก
แม่นเทื่อแรกพร้อม
บ่ ว่า
นี่ครับเทื่อแรกพร้อม เอาขางเดียวพอบ่ต้องเอาปลาหลายมันสิบ่แซ่บ
นั่นบ่
เอาหมองมันๆใส่หน้าท้องมันบ่เอาใส่ขางเดียวขางนั้นไว้จะกินแก้มเรา มันหลายกว่าหน่อไม้ส้มบ่ได้เด้มันสิเป็นป่นปลาเด้
ได้เลย
หลายเด้ เอาขางเดียวนี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเอาช่องท้องมันเป็นไข่
มีไข่พร้อมบ่ มันสุกบ่อยู่นี่
ถูก
อ๋อมีไข่พร้อมบ่ไข่ไปจะกินมันบ่เข้ากัน
บุ้ย
มันหัด โอ้นี่ครับเดี๋ยวไปย่างไว้หน่อยก่อนโอ้ปลาทูไข่พร้อมทูหน้าไข่ เดี๋ยวสิปรุงรสแบบนี้ครับ
ปลาทูของหน้า
หั่นหอมไปนะเดี๋ยวสิหั่นหอมแดง3หน่วย
พักไม่ทัน
หั่นนี่ผักนี่ปีตรงปีไปเก็บมามีอัน ผักเสริม
ไข่ใส่อยู่บ่
ผักหอมบัว ผักไข่บ่ใส่แล้วก็ นี่ครับผักกัน จักผักซี่นี่ล่ะเขาเอิ้นผักเสริมโอ้สะระแหน่
แต่ละเนี่ย
สะระแหน่ครับ บ้านเฮาเอิ้นผักเสริมล่ะ
เขาเบาแล้วใช่ไหม
<laughs> แม่น
10 ปีขึ้นหลังคุณ
ภาษาอีสานอันเก่ามันสิเริ่มหายไปนะครับก็เลยว่าอยากรักษาไว้อยู่
10 ปี 10 ปีขึ้นหลังกันยังเบาอยู่นะ
แม่น
มีดก็ยังเอื้อนผ้าอยู่ซุมือบ่มีดอก
แม่น
มีแต่มีดทั้งหมด เอาผ้าไม่แน่นบ่
ยกแล้วบ่ยกแม่
บอก
เดี๋ยวสิใส่ง่าไปก่อนนะครับใส่ง่าไปก่อน ง่านี่ใส่หลายบ่ได้ครับต้องใส่แค่ครึ่งหนึ่งคันใส่หลายมันสิมันโพด
ใส่หน่อยแล้วเกิน
แม่น
หน่อยไปหาลาย
จังขันมันบ่หอมเขาจังใส่
มันเกินแล้ว มันเอาออกบ่ได้
แม่น โอ้ขันซุปหน่อไม้นี่ครับคันมีง่านี่สุดยอดที่หนึ่งเลย มะเขือก็มีเต็มอีเลยอยู่นี่โอ้มะแข้งนี่ครับขันอยากซุปมะแข้งก็ได้ สไตล์ซุปมะเขือนะครับต้มใส่น้ำปลาแดกคือกันเจ้ามะแข้งนี่คันคนบ่มักสิบ่มักแต่คนมักเขาสิว่าหอมหวาน
มือไม้เตรียมไว้อยากซุปขอยสิเผาไว้ให้
แม่นมะแข้งต้องเก็บสดๆตอนนี้มันแช่ตู้เย็นมาแล้วครับ
บ้อนซุปตัวไม้เห็นไหม
แม่นแม่นแม่น
เผาสดๆเลยเผาไว้
ขันเทพอีหลีกินยามใดนี่
พักกระเซียนไว้นะเซียนไว้ใส่หม้อไว้
แซ่บอีหลียายตึงเฮ็ดยามใดนี่ คนมักเบิ่งพร้อมคลิปนั่นสิดังพร้อมมันกินชุบหน่อไม้มื้อใดเขาเจ้ามักเบิ่งแบบบ้านๆ
มีดมีอันนั้นพร้อมเนาะติดเล็กน้อย
เดี๋ยวมือหั่นขันเทพแล้วครับมื้อนี้ เอาซ้ำนั่นเลยบ่
เด้ อยากจะมักแล้ว
เอาน้อยกว่านั้นอีก
มันเกี่ยออกได้อยู่นั่น
บ่
เมื่
เอาครึ่งหนึ่งไหม
อยำยับไหม
เออนั่นล่ะ
มันออกแล้วมันเป็นของสองของมันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มันเป็นหอมไง
เอาซ้ำนี้ละเขาเอิ้นหอมแขก
เกี่ย
เอามาใส่ไว้ที่นี่
เดี๋ยว เสียนออก
ยกทำไมสมแนะนำเลยเด้อครับแต่เฮ็ดบ่ถูกสูตรตอนนี้สูตรผมคิดเองครับ น้องเขาก็บ่เคยเฮ็ดคือกันผมเป็นคนแนะนำเลยเมนูนี้
ยา ลองเบิ่งมันจะเป็นยังไงตอนซิมครับ
ครับผม
คิดว่าบ่
ธรรมดายายตึงเฮ็ดนี่เราสิบ่ใส่ปลา เอาปลาแดกหั่นหอมไปอันนั้นหอมไปเอาใส่สุดท้ายก่อนเดี๋ยวว่าปลาแดกเข้ามา
เยอะ
อันนี้ปลาแดกเอาปลาแดกบ้านมาใส่ผมเด้อครับนี่ ตอนน้องปีเอาตอนลงใส่เมื่อกี้นี่ตอนบักใหญ่เลย แต่แถวบ้านเขาซื้อน้ำปลาร้านี่ครับอยู่ตลาดบ้านผมนิยมตอนนี้คือนี่นะครับยี่ห้อครับแม่บุญล้ำ
สุดยอดแล้วผ้าแดงตำบักหุ่ง
แซ่บนัวคือ
ผ้าเหลืองตำบักแตงครับ
ปลาแดงมันบ่นี่ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
โอ้
ผ้าเหลือง
แสดงว่าเขาจะใส่ประจำครับเขตนี้มันมีปลาแดกเจ้า
ผ้าแดงนี่ตำบักหุ่งครับผ้าเหลืองตำบักแตงตำบักทั่ว อันนี้จะออกปูตัวนี้
มันเข้มข้นบ่เข้มบ่
ของหอยพอดีนัวหอย
เปรี้ยวออกไหมนี่ออกไหมนี่
ออกยังใส่รถ
มันมีอัน
อุปกรณ์
ออกแนวไตเงาเงาด้วย
เดี๋ยวเบิ่งเนาะ
กินโซ่จากบาทซะเนาะ
สงกรานต์มาให้อยู่ป่อนมัน
หลายโพด
ลายดีเนี่ย
เอาข้าวคั่วลงมาที่นี่เอาคั่วลงไปนะ
แล้ว เอาสเปิร์มมากัน จุลินทรีย์ด้วยนี่
นี่ละขอขันปลาแดกแซ่บมันต้องมีจั่งซี้นะครับ
ปลาแดกมันกันนี้ละลายซอย อันนี้ได้ละลายป่าไม่เป็นอื่นนี่
นี่ครับถ้ามีพริกผงใส่พริกผงเพิ่มอีกหน่อยก็ได้เลยครับเอามาใส่แม่
มี ดูถูกเพียงปานนั้นเลย
โอ้ครบอีหลีครับ
นวดพริกแห้ง
บอใส่พริกผงมา
เนี่ยใส่คุกย่างอีกคุกเยี่ยมเลย
อันนี้ข้าวคั่วครับใส่ข้าวคั่วหน่อยหมอต้องใส่พริกผงนิดหน่อยเพื่อความหอมของมัน
ใส่ลายสิ ใส่อีกเนี่ย เอาสีสันนะไหม บุเพชรก็แล้วกัน
โอเคพอแล้วก่อนพอแล้วก่อน
มาซ้ำตำหุ้งหรอก
ใส่ขั่วอีกหน่อยครับ
โอ้ ลายเท่าตัว
ไว้ให้เป็นซุปก่อนเนาะ อยากให้มาดมกลิ่นตอนนี้ครับ มันสิ
หอมลงรถคืออย่างนี้
หอมง่า โอ้ยโขกไง
พวกน้อย
จับไปกันนะ ตอนทำไมสมยังไงแบบนี้
มันบ่คือข้างนอก
มันวัฒนัด
เอามือบอกไว้ตัว
ว่าขาหนีบองกล้องนี่มันอันตรายอยู่ยังว่ามันวัฒนัดนอกจากกลับกล้องได้ยิน
มา
ปล่อยบ่ได้เด้นคือลม
เอาถ้าเบิ่งครับเบิ่งจับไว้จะเป็นยังไงครับ เอา แม่นคือมันว่าบ่ บ่เลือนกัน
ซุปทำไมสมเฮ้ยอย่างนี้คือป่าเนี่ย
ว่างเลยส่วนเอามือบอกไว้
แมน เห็นไหมครับ
นี่ละ
มันบ่ปีน
เบิ่งสีหน้ามันครับ
ยังบ่เหลายังบ่พอครับตอนนี้เน้นเฮ็ดกับเขาก่อน
แม่น
ย่านเมาก่อนครับ
เพราะว่ามีบ่ได้ต่ำเลยล่ะ
แมน
นั่นล่ะมันสิหมุนไปเรื่อยดอก
แมนมันสิ หมุนขึ้นมาสิครับ
สร้างออกคือว่ามันบ่อยากเขากินกัน
นี่ละบัดที่นี่
สีสดครับสวยงาม เป็นแหน่ ผักหอม
ครบ
หอมบัวครับหอมป้อมครับ ภาษาไทยเป็นต้นหอมครับ
มันเกินสูตรพุ่นตัวนี้ลองเบิ่งแล้วครบก่อน
ซ้ำซุปเคียนซ้ำซุปมีละ ซุปมีใส่ปลาเลยเนาะ แต่เบิ่งตอนซีมครับ <laughs> ใส่ทุกอย่างบ่นั่น
มันป่าว่าใส่ยานปลาแดกเข้ม
ไม่ใส่เห็นเบิดไหม ผมรถใส่มา
ยังตัวนี้
โอ้
โอ้ลืมใส่ผงชูรสครับ
สิ อันว่าซีมหนูอยู่ว่าเด้ โอ้
โอ
ภาพ้ล่วงตานะครับนี่ก็เขานี่
มาแล้วเอาให้อันคนเดินเขานะ
อันนี้ล้วนๆเนี่ย
โอ้มันมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
อันยังโปเกมอนมันมาอีกแล้วนี่
ครับ
นี่แหละครับ
ซื้อว่างไหนนี่
มีกระโจมีกระโจ
ตั้งชื่อหรอวะ วีกาจูวีกาจู
พี่กระจก พลังสายฟ้าเรียปากแล้ว
ไปเลยเด้
อุปกรณ์เสริมของอันเด็ดๆนะครับนี่
ไล่ล่า
เอาก็นะเทได้หนูรอนี่
อุปกรณ์เพิ่นนั่นน่ะ
ไปกวนของเพิ่น
มือที่สามนะครับน่ะเนี่ยตัวนี้มือที่สามของเพิ่นครับ ถึงเวลาเรียกก็เรียก
มา
โอ้เป็นตะเค็มแต่เนาะวันนี้นี่
โอ้โหเห็นออกครับเถอะ
มันหล่นโคก
มือบวกไว้อย่างเงี้ย
มันดังอุ่นใจ ไปปลุกเพิ่นอยู่ว่า
โอ้ สีสันตัว
ไอ้เบาเป็นไอ้เบาคนนั้นมาเนี่ย
มาหรอก
มานอนอยู่หั่น
มาหรอก ลงคือหวานแต่
บอก
<laughs> ขอบมันหวาน บ่เผ็ดพริกผงอีก
มาอยู่เพิ่นสิมาอยู่
เอาพริกตำได้ใส่ตำ
ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อนนี่เอ๊ะ
เอาเด้ หวาน
ต้มเฮ้ยอ่ะนัวเฮ้ยอ่ะ
เผ็ดบ่
บ่เผ็ดปานใดคือว่า
พริกผงอีกสีมันก็บ่ให้ผมบ่สวย
มันนัวดีเลยว่ะ
แซ่บอยู่ต้องการเอาพริกผงไว้นะ
ได้การนี่เลยวะ
ใช่เพิ่นกัน
ได้การครับนี่นะรอบแรก
แซ่บอยู่ครับ แต่ว่าอูอยู่
ได้การนี่เลย
มันไม่
ผักสดๆนี่ได้การเลยมันบ่กินกับผักสดๆนี่ผักเกษตรน้ำเฮานี่ใช่ล่ะ
เนียน นี่ก็พุกนี่ข้าง
นี่ครับ
นี่
เกษตรน้ำมาลองก่อนเลยนี่ ไปแล้วไปค้ำกันนะ
ว่าได้แซ่บเลยที
โว้ย ทำบ่เผ็ดซื่อๆอยู่นี่
เอาคือบริหารครับคำหน่อยบ่ ปกติบริหารเนี่ยครับ
เรื่องซุปไม่สม
เอาไปสมแซ่บพอดี
มันสมพอดี
มันไม่ถ้ามันเก่ากว่านี้เรียบร้อย
งาน มันหึ่นครับ
ไปทางน้องไม่สมเบิด
งาม
มันไม่เบิ่งสีแล้ว ต้อง ตามน้องใหม่เขาอยู่วะโอ้ยเห็นบ่ นั่นละ
มา
มันต้องเน้นเผ็ดพวกของเลย
เอาใส่มันจบมันแซ่บแล้วอื่น
โอ้ยอยากกินไข่ปลาดิ
เอาละ
พูดมันค่อยจะยอบ
โอเค จานนี้พี่
โพ่นตัวเขาไฟ
งามพอแล้วงามมันจะเห็นมัน หอมแล้วอยู่นี่
ลงอย่างนี้
เอาลงละ
ของไม่ใช่งาน
เอาใส่งาหลายมันจะมันคาคนนี้ไปเดี๋ยวอีกเขาก็
ใส่โยนมันเนี่ยมันออกลูกเอื่นนะ
มา
มากันเล็กไปทางไหนวะ
มันสิเลี่ยน ตอนมันงามหลาย แซ่บกว่าที่นี่ครับ
ว่าสิมาอยู่มันแจ้งตัวออกมาแล้ว มันคุยครับ
ไอ้เบาเราบ่ได้นี่ต้องขาดกีตาร์มาเล่นม้วนๆกันตัว
โอ้ ฟันหมวกกันน็อก
นี่เหรอ
แล้วมีโคกับสุดยอดนะครับอยู่เถียงนี่สมบูรณ์แบบมากครับ
เนี่ยพริกผง ครับสุดยอด
สุดยอด โอเคตักเลยเราต้องมีการ
เบิ้งลูกโอ้มาใส่นี่ใส่เลย
เว้ยมันเกิดคืนมาที่นี่
เบิ้ง Luk Esan ครับ คำบริหารครับ บริหารกามก่อน
มันน่ากลัวเขาว่า
แต่ว่าเสียเนาะว่าเพิ่นบริหารเขาเลียนแบบเจ้าได้เบิ่งคลิปอยู่บ่
โอ้ยไปเรียนแบบว่า
ฮะ
ยังบ่ได้เบิ่งเลย
ห้ามเจ็บเขาครับ
เอาไปเบิ่งเขาไปเบิ่งเด้อ
เขามาเอาเลยล่ะ
เหมือนเอียงเงี้ยกัน เขาเฮ็ดหยัง
อ๋อโคกได้หน่อยออกได้สองเลย
เขาเฮ็ดยำบ่เฮ้ย เลียนแบบโน่นนะ
เดี๋ยวได้แต่งหน้าถ่ายรูปเจ้าหวักมั้ย
พ่นออกข้างปากเนาะ
พูดออกก่อนดิ
มือกูเฮ็ดโอ้ยคนละมือกัน
เอาหมอว่าเอาเตานี่แล้ว
นั่งลงนั่งลง
เอาเตานี่
เฮ็ดหยังเนี่ย
เห็นเลยเห็นตอนเลยเขาจะกินจิ้มพร้อมกัน
หกตัวไอ้เนี่ย
นาน
เนาะ
เอาไข่ได้นะสงกรานต์
ไข่ข้างหลังเอาเลยนี่เด็ดเอาสดๆลวด
เหยื่อรด
ไป นี่ไปละ
นี่ครับ
พูนไปเลยพูน
เพิ่นเอาอัน น้องหยังก็โปเกมอนมานำ
บ้านครับผม
ปิกาจู
ปิกาจูสันดอกซื้อปิกาจูครับ
กาจู จูเดี๋ยวย่ำเพิ่นดี
นี่ครับ
เดี๋ยวใช้ไปน้ำเนาะ
เดี๋ยวจะซิมพร้อมกันครับช่วงนี้จงไว้ก่อน
หางเกี่ยวใส่ผมดิมันจังหวะมันหูอ่ะ
เบิ่งสูตรมุกหมอมาที่นี่ครับ
เร็ว
ของเชฟของแท้เขาเฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมาหลายคนแล้วอยู่นี่
บ่ห่วงใจพ่อรู้เหรอ ลูกเป็นอัลบั้ม
ใครเขาก็หันหลังลงก็ได้เลยครับไม่มีปัญหาตำพริกแห้งก่อนตอนนี้
แต่ว่าเมียไรอย่าไปซุ่มเป่าเลยครับ โอ้โห แต่ว่าเมียข่อยมาก
ตอนน้องไม่สมยังเลยนะสิแกงใส่ปากก็ได้คือกัน
แต่ว่าเด้อ
แม่นละไอ้บ่าวมาแล้วเอาเผาเฮ็ดเผาเฮ็ด
บอกว่าเมียข่อย เรียนแต่ไรดิ
บอกแม่ รถเท่าตรงนั้น
มาแล้วเรียนเล่น
น่ะเสียงกีตาร์โป้งๆมาแล้ว แต่ละเหล่าเขาเอาการเล่นนะ ครับเดี๋ยวเรียน
ตะไคร้กัน โคน
มาเร็วสงกัน
ลง ศพยังเดียว
มา
งัดได้กินยังหรอวะที่นี่
เอามาเร็ว
โอ้ผ้าอยู่ใส่กันอยู่น้ำข่างกันเลยตัวนี้
ว่า ของแท้เลย
รุ่นใส่ถุงผ้ามาได้ต้องเทียบอยู่แล้ว
มาอีกมาอีกคุณอันกอไงคุณ
ใส่หาอีกขุดลงไว้น้ำ
สงกัน คุณกอคุณดังหัวไงก็เห็นตัดทิมกัน
ไปไหน